สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้กามาอยู่กับสองสาวออตัวหน่อยเส้นเก่าเส้นเคยเด้อพี่น้องกะกราบขอโทษพี่น้องหลายๆเด้อที่สาวออบ่ได้เฮ็ดคลิปมาเป็นประมาณ2 อาทิตย์เด้อพี่น้องเพราะว่าสาวออบ่มีหยังเฮ็ดเนาะ <laughs> เพราะว่าช่วงนี้มันกับแบบเฮียนหลายหั้นนะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ก็สิเป็นมื้อวันเสาร์เพราะว่าสาวออมาหวานแต่ตอนแรกวันศุกร์พุ่นเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็มาตัดลำมันซอยอีเมกับน้องเนาะพี่น้องอยู่ไฮคือเก่าหั่นแหละเนาะเดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งตอนที่สะออ โอ้ยลำมันกะใหญ่อีเนาะบอยเนาะมือกล่องเฮาอ๋อลำมันอยู่ไฮสะออมีแต่ลำใหญ่ๆเด้อพี่น้อง นี่เนาะพี่น้องวิธีตัดลำมันก็สิประมาณ <laughs> บ่แพ้ลำมันเด้อพี่น้องเพราะว่าลำมันนี่มันใหญ่เนาะ อันแม่นว่ามันลำใหญ่แนวนี้เนาะพี่น้องถ้ามันลำใหญ่เฮากะเอาไว้ใบปลูก นี่ ตัวไรมันลำหน่อยเฮากะ คิดถิ่มเนาะพี่น้อง ฮะพี่มาตัดซอยข่อยแม่ทองนั่น นี่สิแหละเพราะว่าสะออก็บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปบ่มีหยังเฮ็ดแน่แหละกะ เป็นแบบในช่วงเฮียนเพราะว่าสิสอบกลางภาคเลยเนาะทุกคนที่สิมาสะออก็สอบกลางภาคแต่ให้พี่น้องเป็นกำลังใจให้สะออแน่เด้ออย่าสิ ซีมกล่องร้ายเด้อบ่เด้อ อยู่ซื่อๆเวลาจับกล่อง ไหวเด้อ บ่ได้ใจดีก็มาตัดน้ำมันใส่สะออแน่เด้อพี่น้อง อยู่ไห้คือเก่าเหมือนกันเนาะ ลงมาบ้านตั้งแต่ตอนแรกวันศุกร์ บ้านนี่อันแหละ ไม่ไปตัดซอยหมูหาง เออ มาเด้อ
ตัดชวนบ่
แรงมากทุกคน นี่เนาะทุกคนนี่แม่เมืองให้สะอ่อนมีแต่หญ้า บ่ได้เสียหญ้าได้หญ้ามันก็ได้เกิด มันก็หลายแน่
ใจซ้ำ ใจซ้ำ เอาเวียไข่กับพ่อ เวียไข่กับพ่อเวียไข่กับปลาแล้วก็บ่คิดอยาก
ระวังลมได้เด้อหันนั่งอยู่ค่ะ
นี่
เลือกเอาเมื่อเอื้อยเจ้ากินเขาให้เอื้อยเอาเมื่อซะ มาเลยได้กินไม่ใครมาอยู่กินนั่น อะไรเอามาทอดกิน ทอดกิน
เมียนใช้น้ำมัน
หมูก้องก็ก็ทอดทอดคนหน่วยเนาะ
ยังวะน้ำเขียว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 ตอนนั้นมันทำไงน้ำเขียวมันยังไง ใจเด้อเสียมาให้ทำไง
กระตอกเนาะ
นี่ก็สิเป็นแม่เนาะพี่น้องเพิ่นมาแต่ไสแม่จะมาแต่ไส
คือตอนนั้นแล้วตัวกลาง แต่มันจะคุดมันเสียมหัก
ตาเสียมร้อนสบายดีนะติ
สบายดีสบายดี
เมื่อยบ่แม่
ถือหมวกขาด
<laughs> เมื่อยบ่แม่
โอ้ยเมื่อยได้ตากแดดเนาะสิจะได้สะ
นี่พี่น้องตากแดดเพิ่นว่าขุดมันเมื่อย
เสียมหักกระหล่อนี่มันในที่นี่
จะได้ก็เป็นกำลังใจให้อีแม่นะเด้อพี่น้อง
สบายดีสบายดีทุกยากปากมองนี่เพื่อลูกเพื่อเต้าอย่าขอกระไดอื้อ
<laughs> หาเงินส่งลูกเฮียอะไรพี่น้อง
ว่ามันในที่ถือหมวกขาดกรีดเบิดเลยนี่
<laughs>
ໄດ້ຊະ.
ຄັນບໍ່ຫາກໍບໍ່ມີເນາະ ເຮົາກໍຊິຊື້ມາໃຫ້ດອກ. ໄປໂຄ້ງກ່ອນ ອັນກໍຊິເປັນໜ້າ ເປັນໜ້າ <laughs> ເປັນມັນຕາກແຫ້ງ <laughs> ອະໄລນະ. ເອົ້າ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແດດເດ້ຕອນນີ້ ປະມານຈັກໂມງແລ້ວວະ ໄດ້ບໍ່ 10 ໂມງເຄິ່ງ.
9 ໂມງ.
ແຕ່ອັນນີ້ເຫັນກ້ອງດີໂລດພີ່ນ້ອງ ຄືຊິຈື່ຢູ່ດອກພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນຈື່ເຈົ້າໄດ້ແດ່ ຖ້າບອຍ ເວລາເຫັນກ້ອງຫະ.
ຢາກອາຍ
ອັນນີ້ກໍເຮັດນ້ຳ ເຮັດນ້ຳມັນເຮັດຫຍັງ?
ວ່ານ້ອງຊາຍຫຼາຍຢາກອາຍ.
ຊິແລ້ວແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງ ມັນສະອອບໍ່ຫຼາຍດອກເນາະ. ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ຫຼັງຈາກທີ່ສະອອຂຶ້ນຕັ້ງແຕ່ອັນຕັດລຳມັນເນາະ ກໍມາກິນນີ້ພີ່ນ້ອງ ອ່ອມໄກ່ໃສ່ໝາກຟັກເນາະ ແລ້ວກໍເອົາມືອອກມືເປົ່ານີ້ ແກງໜໍ່ໄມ້
<laughs>
ແລ້ວກໍກ້ອຍກຸ້ງເດີພີ່ນ້ອງ ເປັນໆເດີນີ້ ກ້ອຍກຸ້ງໂຕບັກໃຫຍ່ເນາະ.
ຈະຫາອາລົມ
ນີ້ເນາະ ແມ່ເອີ້ນກິນເຂົ້ານາ.
ເດີ ເດີ ກິນເຂົ້າເດີ ແຊບ.
ໃຫ້ພີ່ນ້ອງ ໂຈນກິນເຂົ້ານຳ ໂຈນຢູ່ແຕ່ໄຮ່ນອນໄຮ່ກໍຄືໂຈນ. ກິນເຂົ້າເດີພີ່ນ້ອງ ມາເດີ ມາເດີ ກິນຢູ່ໄຮ່ກັບຄອບຄົວ
ຄືເກົ່າ
ຈັ່ງໃດກໍແຊບຄືເກົ່າ.
ແຊບ ແຊບ ເອີ ເອີ ເອີ
ເຂົ້າໜຽວເປັນກະຕິບ.
ເອົາຟັກນົມເຂ່ງນະ ຟັກນົມເຂ່ງເນາະ.
ຂຶ້ນແຕ່ກົ້ນມັນ ບັນຍາກາດກໍດີເນາະພີ່ນ້ອງ ລົມພັດ ນ້ອງກໍຢາກອາຍ ສາມບັກບອຍຍາມໃດຄືກັນ.
ແກງໜໍ່ໄມ້
ແຊບໄດ໋ ແກງໜໍ່ໄມ້ສະຫວັນ. ມາພີ່ນ້ອງກິນເຂົ້າ ແກງໄກ່ໃສ່ໝາກຟັກ ແຊບ.
ຄ່ອຍໝໍ
ໃສ່ໝໍ ພີ່ນ້ອງ ອາຫານ ໃຫ້ເພິ່ນເບິ່ງແດ່ຄັບ. ແກງໜໍ່ໄມ້ເຈົ້າແນວເຈົ້າມັກນະຫັ້ນຕາບອຍ. ເພິ່ນອວຍມາຫາແມ່. <laughs> ມາເລີຍ ມາເລີຍ.
ເອົາກໍໄດ້
ກິນໂລດ ແຊບເນາະ. ສົດເນາະ ຖ້າຕາມກິນແຕ່ແກງໜໍ່ໄມ້ ເມື່ອມັນມາແກງໜໍ່ໄມ້.
ມັນແຊບແລ້ວແກງໜໍ່ໄມ້. ເນາະ ວ່າກໍມາກໍແກງໜໍ່ໄມ້.
ແມ່ເຂົາຈະແຫ້ງໝົດ
ແມ່ລະມັນດົມອື້ໆ ຮະ.
ເພິ່ນທຳ
ມັນເຈີມາບໍ່
ແມ່ມັນລົມອື້ໆ ນີ້ ແຫ້ງນະ ຈະອັດໄວ້
ມື້ນີ້ລົມເນາະ.
ແດດ
ແລ້ວຄັນລົມກໍໃຫ້ແນ່
ເວລາມັນລົມເລີຍນີ້ ຂຶ້ນມາສຽງພັດລົມ ມັນຢູ່ໃນກົ້ນກຸດມັນພັດແດດແດດ.
ປີກໝູ
ໄດ້ເກັບເນາະ
ໝູເປົ່າ.
ເຂົ້າແຊບແຊບ ເຂົ້າໜຽວ.
ເພາະມັນໜຽວອີກເນຍ.
ເຂົ້າ
ເຮົາມາກິນໄດ້ຫວາ ຕອນໄກ່ຫັ້ນນະກິນ.
ອໍ ໄປເຮັດ.